หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง มันก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับรวยคนรวยแล้วก็หวังกับคุณ ก็หวังได้ ลงทุนแล้วก็หวังกำไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ การเมืองก็หวังคนดี ตาดีแล้วก็หวังคนดู โสดก็หวังมีคู่เชื่อคนดูก็หวัง นี่ก็หวังจะดี นี่ก็หวังจะทวง ก็หวังจะทวงคนทั้งปวงแล้วจะหวังอะไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ สาวสาวก็หวังจะสวย คนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนทำเมาก็หวังใส่ทองตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจแล้วจะตีตราทอง เกี่ยว หวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ สาวสาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา ดำก็หวังจะขาวคนทำเมาก็หวังใส่ทองตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจละจะตีปลาทอง เกี่ยว หวังกันพอแผ่นเดียวนะคุณครับสมหวังนะครับ หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์ไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจหากตัวไม่ขาด ครับสมหวังนะครับ สมหวังนะครับ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ ขอให้สมหวังทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะเอาละค่ะโชคชัยขอบคุณครับโชคชัยขอบคุณค่ะ เดินเลยลูกเดินค่ะสำหรับการแสดงของอนุบาลสาขาที่1นะคะครูบูค่ะมีด้วยกันทั้งหมด5ชุดการแสดงด้วยกันนะคะต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของพี่ๆระดับประถมศึกษาต่อไปนะคะ